มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตอำนาจเจริญค่ะ เปิดร้านฮักขอเอื้อค่ะ ศูนย์จำหน่ายสินค้า OTOP ตำบลโนนน้ำแท่งค่ะ สร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการค่ะ ว่าที่ร้อยตรีอดิศักดิ์นะคะหน่อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญก็ไปเป็นประธานในพิธีเปิดร้านฮักขอเอื้อค่ะ ศูนย์จำหน่ายสินค้า OTOP ตำบลโนนน้ำแท่งค่ะ พร้อมเยี่ยมชมศูนย์นะคะณบ้านเลขที่ 41/6 หมู่ 8 บ้านห้วยสวรรค์ ตำบลโนนน้ำแท่ง อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ โดยมีนายแพทย์สุรพร ล่อยหา รองอธิการบดีฝ่ายโครงการจัดตั้งวิทยาเขตอำนาจเจริญ มหาวิทยาลัยมหิดล หัวหน้าส่วนราชการ ผู้ประกอบการ อาชีพทอผ้า และแปรรูปผ้าเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพในการทอผ้า และแปรรูปผ้าขอเอื้อ สำหรับผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์ ส่งเสริมอาชีพผ้าทอผ้าและก็แปรรูปผ้าขอเอื้อ และยกระดับให้เป็นศูนย์เรียนรู้ชุมชน เพิ่มรายได้และยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์ โดยมีผู้ร่วมเรียนรู้นะคะจำนวน 60 คน ในพื้นที่ตำบลโนนน้ำแท่ง อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ การดำเนินโครงการวิจัยมีระยะเวลา 9 เดือน โดยเริ่มตั้งแต่นะคะวันที่ 26 มิถุนายน 2566 ถึง 25 มีนาคม 2566 โดยมีการพัฒนาหลักสูตรการส่งเสริมอาชีพทอผ้าและแปรรูปผ้าขอเอื้อที่ครอบคลุมทั้งในระยะต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำคือการปลูกฝ้าย การทอผ้า การแปรรูปผ้า และด้านการตลาดนะคะ ปัจจุบันนี้ผู้ร่วมเรียนรู้ก็ได้มีการฝึกทักษะอาชีพดังกล่าว จนสามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ได้สำเร็จ เช่นการทอผ้าลายขิด ตะขอสลับเอื้อค่ะ ผ้าไหมคลุมไหล่ย้อมสีธรรมชาติ ผ้าไหมมัดหมี่ลายดอกกันไพ การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้าพื้นเมือง เช่น เสื้อกางเกง และก็กระเป๋าค่ะ เพื่อเป็นการส่งเสริมด้านการตลาดนะคะ คณะทำงานและผู้ร่วมเรียนรู้ก็จึงมีมตินะคะให้เปิดร้านฮักขอเอื้อให้เป็นศูนย์การจำหน่ายสินค้า OTOP ตำบลโนนน้ำแท่งนะคะ โดยได้รับความอนุเคราะห์จากคุณกาญจนา พองแผ้วค่ะ ผู้ร่วมเรียนรู้ในโครงการให้ใช้อาคารพาณิชย์นี้นะคะ เป็นศูนย์จำหน่ายสินค้านำค่ะ